ที่เขาหยุดได้คือมันเป็นงานปิดวิกแล้วอันนี้คือเอามันเป็นงานจ้างขาดแล้วมันเป็นงานเจ้าภาพอย่าง18 19วันที่17ไปปอกุ้งเผาก็คือไปทุกคนแล้วมันเป็นงานเขาจ้าง มันโมเมนต์ว่าไอ้อยู่ดีๆเขาเตรียมงานแล้วเขาสิบ่ไปมันเป็นไปบ่ได้แต่ถ้าใครแบบคือไม่ไหวจริงๆลาเนี่ยก็เพราะว่าพี่ก็ยังทำงานอยู่มันหยุดบ่ได้เลยวงเฮาน่ะหยุดไม่ได้สักวันเลยงานจากวันนี้จนถึงวันปิดวงเพราะอะไรเพราะมันเป็นงานเจ้าภาพ บางคนแบบไอ้ได้ยินมาแล้วเนี่ยเห็นแชทด้วยคุยกับแฟนคลับพี่ไม่อยากให้คุยแบบนี้เลยมันต้องมาถามไอ้ก่อนว่าเหตุผลเป็นอย่างคือมันโอยผ้าหยุดมันหยุดไม่ได้ไอ้กับไข่คือกันกับมูโตเลยไอ้ทั้งหยุดบ่ได้ซ้ำ มูเจ้ายังมีพูดบางคนแบบถ้าเป็นหนักจริงๆเนี่ยก็ลาได้ใช่ไหมแต่ไอ้กับไข่คือกันไอ้กับสิตายคือกันได้กับโคตรเอาเพราะมันลาบ่ได้ถ้ามันลาถ้ามันหยุดได้ไอ้กับพาหยุดแล้วตัว ไอ้เข้าใจอยู่แล้วทีนี้ บางคน ไข้ก็ยังทำงานเพราะว่ารักวงเป็นห่วงผลงานยานมันออกมาบ่ดีอันนี้ปรบมือให้หน่อย แล้วก็พี่ก็ขอบคุณมากๆด้วยบางคนไข้แต่ไม่กินยายังสิก็มี เพราะถ้าไข้เราเห็นบอเนี่ยมันบางที มันเป็นไข้หวัดมันเป็นไวรัสไงเพราะมันเข้ามาผู้หนึ่งมันก็ต้องติดเมื่อทุกคน นะครับ ก็พยายามคือถ้าไม่สบายปุ๊บต้องรีบหายาสิด้วยวิธีใดก็แล้วแต่เพื่อที่จะให้ตัวเองได้ทำงานเราทำงานเราก็ไม่ได้เสียเวลาถูกไหมวันมาน้ำมูคือค่าใส่ใจเขาใจทุกมือแต่เขาขาดรายได้อ่ะไอ้ก็ไม่อยากให้เขาเป็นแบบนั้น เขาต้องอดทนที่สุดเลยนี่แหละคือการเป็นหมอลำ เนี่ยก็คือลองขึ้นมาใส่ไอ้เบิ่งไอ้หยุดบ่ได้เลยแม่นบอตัดสิตายก็ขึ้นต้องขึ้นเวที นะฮะไอ้กับไข่คือกันแต่มันหยุดไม่ได้แล้ววงเรามันเป็นงานเจ้าภาพไอ้ก็เห็นวงอื่นเขาพาลูกน้องพักอยู่เรื่องป่วยเพราะว่ามันไข้ทุกคน แฟนคลับกับไข่วงอื่นกับเป็นไข่ติดต่อกันทั้งสี่ล่ะแต่บางวงเพิ่นหยุดได้เพราะว่าถ้ามันเป็นงานปิดวิกอะมันก็ได้แต่ของเขา มันขยับไม่ได้เลยนะครับกับมีแค่นี้ก็มีอย่างส่วนเรื่องงานก็อยากให้ทุกคนแบบโดยเฉพาะในกรุงเทพอันนี้ไม่เป็นไรวันนี้เมื่อวานพอฝนมันตกอันนี้เข้าใจ ผมเข้าใจแต่ว่ามือใดแบบฝนบ่ตกเขาตัดต้องใส่เต็มที่เพราะว่า อย่าให้คนในบ้านเขา
กระเป๋าเงิน
เข้าใจว่าอย่าให้คนบ้านเขาสิได้มีงานแบบต่อยอดไปเรื่อยๆ
เหลือเจ้าของคือบ่ไว้
อันนี้ก็น้ำใจเล็กๆน้อยๆมันอาจจะไม่เยอะหรอกแต่ก็อาจจะช่วยได้ค่าอาหารตามสั่งเล็กๆน้อยๆพี่แอนจะแจก100แล้วพี่แจก200นะครับ
เอาไว้ไส
เข้าแถวแถวเดียวแล้วก็หยิบขนมหนึ่งหยิบน้ำหนึ่ง
จะสิเอาอย่างไห้
หยิบผลไม้หนึ่งแล้วก็มารับเงินที่นี่นะครับ อรดีมาพี่ วนมาจากทางบุญนะครับ พวกเข้าตรงโชว์เนี่ยมันเดี๋ยวมันก็ บางวันมันก็สบายอยู่
ขนมอันละอัน
หยิบเลยครับแม่
เอาแม่
หยิบเลยครับกินผลไม้นะ
ขอบคุณค่ะ โอ้ยอันกินบ่ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ที่หลังว่าขนมเก่ง
ดีกว่านี้ไม่มีแล้ว
ขนมมันนั่นแซ่บเลย
พ่อกับแม่แจกตังค์
หยิบเลยอย่างละก้อนลูก
ดีกว่านี้ผมมีอีกแล้วแม่น้อยยะเมือง เออ ผู้บ่าวแย่อยู่มาไหน หัวกับว่าได้แม่หัวกับว่าได้ว่าผู้บ่าวมันว่า คืออย่างนี้
ซอยค่าก๋วยเตี๋ยว ช่วยค่าเข้าห้องน้ำ
บอสกับซ้อนะครับแจกอีกแล้วนะครับผม แจกทุกคนในวงเลยนะครับทั้งแดนเซอร์คอนวอยคอสตูมนะครับคนขับรถนะครับ หมอลำนะครับแจกหมดทุกคนเลยนะครับ
ปลา
ดีใจครับดีใจแทนนะครับ ดีใจแทนน้องๆ
เอาสองก็ได้เด้อผู้ใดอยากเอาสองก็หยิบเลยมันจะไม่หมด วงเอาโชคดีนี่แบบแฟนคลับเลี้ยงทุกมือเลย
ใช่ค่ะ
โชคดีแบบกินทุกวัน